ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักของผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Snake Force นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมฟรีใน Steam นะครับ ทุกคนสามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ผมก็เพิ่งโหลดมาเนี่ยสดๆร้อนๆเลย โอเคมาลองดูกันดีกว่า อันนี้คืออะไรเนี่ย Friendly Damage อ๋อ เปิดอยู่ โอเค ฆ่าศัตรูหนึ่งร้อยตัว อันนี้ก็คืออะไรโหมดโกงเหรอ ปิดอยู่เลือกภารกิจครับ โอเคมาตรงนี้เลย mission แรก มา ตัวเกมจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เออ อันนี้คือ อะไรเนี่ย ช่วย ช่วยเหลือเหรอ ช่วยเหลือเพื่อนใช่ไหม อะไรเนี่ย ไม่รู้ใช่เปล่า bro เนี่ย โอเค ไปดีกว่า W A S D move L M B shoot โอเค ไปไปอ่า นี่ไง ไหนช่วยยังไงอะ
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
โอเค Shoot them up but don't hurt your friend โอเค เข้าใจแล้ว ยิงถังห้ามให้เพื่อนเจ็บประมาณนี้ <laughs> ไม่รู้แปลถูกเปล่า อืม ไปครับไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนเพื่อน อ๋อ ถ้าเรายิงเราจะเสียเลือด โอเค เข้าใจแล้ว เออ เป็นเกมที่ไอ้นี่อยู่นะ ยากอยู่ พอสมควรเลย หลบมา หลบมา เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว โอ้ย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 เราจะเสียเลือดนะ ถ้าเรายิงมากไปอ่ะ โอ้ยากอยู่ ยากอยู่ ต้องค่อยๆยิงครับ ถ้าเกิดยิงมั่วเสียเลือดเลย เนี่ย ผมจะตายแล้วน่ะ Keep moving เอานี่ไปเป็นโล่ป้องกันดีกว่า Keep moving เอ้ย เอาขึ้นมา ขึ้นมา ไม่ปงไม่ป้องกันละ ไปดีกว่า เอาก็ผ่านแล้วนี่หว่า อ๋อ เล่นอย่างนี้นี่เอง โอเค ต่อไปกด R next ภารกิจ โอ้ ง่าย very easy มาเพื่อน F ช่วยสามคน โอเค L shift bullet time อ๋อ ค่อยๆย่องใช่ไหมกด shift เฮ้ย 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 โดนยิง เฮ้ย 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 อม ระเบิดนะ ระเบิดนะ มาระเบิดนะ อุ้ย อุ้ย ระวัง ระวัง อืม ต้องค่อยๆ ยิงเยอะไม่ได้เดี๋ยวตาย อืม โอ้ย เพื่อน
Yes sir. Yes sir.
เออ ไปเลยค่อยๆค่อยๆมา ไอ้ลูกพวกลูกเจี๊ยบตามพี่มาเลย อุ้ย มีเยอะ มีเยอะ โอ้ยตาย โอ้โหเอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่คุณผู้ชม
Yes sir.
เราเล่นแบบใจเย็นนะ เอฟเฟอร์ ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง โอ้ พอเรากดชิปปุ๊บทุกอย่างมันจะช้าลงนี่เอง นี่ไง เป่ง เป่ง นี่ไง เป่ง ตูม ระเบิด ระเบิด อ้าวเพื่อน โอ้โห เพื่อนตายไปหนึ่งเลย เอาใหม่ เอาใหม่ เออ ยิงเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวเลือดหมด
Yes sir. Yes sir.
เอฟเฟอร์ เออ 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 ต้องจำกัดกระสุน เออ เพื่อน เพื่อนตายอีกแล้ว
Yes sir.
เอฟเฟอร์ ไปทางไหนต่อ ขึ้นนี่ สวยสวย ทางไหนต่อ ทางนี้ ตามมาไอ้พวกลูกเจี๊ยบ ขึ้นไงอ่ะ อ๋อ ออกมาทางนี้ อุ้ย โอ้มา ขอรอบสุดท้าย
Yes sir.
ใจเย็นครับ bullet time แม่นจัด
Yes sir.
ทิ้งถัง ปูงระเบิด นี่ เอ้ย ลบ bullet time ปัง ตาย นี่ยังไม่เสียเลือดเลย ยังไม่เสียเลือดเลยรอบนี้ รอบนี้มาดี ยิง ปัง เรียบร้อยฮะ เอาใหม่ ปัง เราจะไม่ยิงถังแก๊สนะ เดี๋ยวโดนเพื่อน เออ หลบหลบนั่นแหละ สวย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Yes sir. Yes sir.
เรียบร้อยช่วยเพื่อนได้แล้ว bullet time ปัง ปุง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 ปัง ปุงปุง อ๋อ เข้าใจแล้ว เริ่มเข้าใจแล้ว พอเรายิงนะ สมมุติพอเรายิงอ่ะ เพื่อนมันก็จะยิงด้วย อย่างนี้ไง คอมโบสี่ เออ โอ้ย เสียหนึ่ง เสียหนึ่ง ตายไปหนึ่ง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย เพื่อน
Yes sir.
เอฟเฟอร์ bullet time ปัง เออ นี่ไง ตายไปซะ ตามมาไอ้พวกลูกเจี๊ยบ เฮ้อ ฮึบ โอ้โห ตายอีกแล้ว <laughs> เออ คือเกมนี้ก็ยากอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเกิดลูกน้องเราตายเยอะเนี่ย เราก็จะแพ้เลยนะ หรือว่าถ้าเรายิงกระสุนมากไปอย่างเงี้ย เลือดเราก็จะหมดตัวได้ เอาใหม่ รอบ ขอรอบสุดท้ายเลยครับ รอบนี้ ถ้าแพ้คือเลิกละ
Yes sir.
เอฟเฟอร์ มา มา โอ้ย ยิงไม่โดนเลย เออ ไปไปไป
Yes sir.
ยิงถังไป ตุ้ม เอฟเฟอร์ เอฟเฟอร์ อืม อ้าว ตายไปหนึ่ง อะไรวะ เออ เอาใหม่ เอาใหม่ ช่วยเพื่อน
Yes sir. Yes sir.
เอฟเฟอร์ เออ ช่วยเพื่อน
Yes sir.
เอฟเฟอร์ เออ ต้องยิงให้แม่นๆนะฮะ กระสุนยิงเยอะไม่ได้ ต้องคอยระวังพวกลูกน้องตาย ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ย โอ้ย หลบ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  โอ้โห เอาอีกแล้วไม่รอด โอ้โห พอฮะ คุณผู้ชม เลิก ก็เกมนี้นะครับ เป็นเกมฟรีสำหรับ Steam นะฮะ ก็สามารถไปโหลดมาเล่นได้นะครับ ไปลองดู ถ้าเกิดคุณผู้ชมผ่านไปเยอะกว่าผมก็สามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะครับว่า เนี่ยผ่านไปด่านสี่ด่านห้าแล้วอะไรแบบนี้ โอเค นี่ผมก็มาสาธิตให้ดูคร่าวๆนะครับ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ดี ไอ จี DayISGone ลาไปก่อน สวัสดีครับ